เกม Home Sweet Home ขอเรียนแจ้งให้ทราบว่า ทางบริษัทได้ทำการปิดให้บริการเซิร์ฟเวอร์ Home Sweet Home Online ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
The woman was too stunned to speak.
ปิดแล้ว กูจะเอาอะไรเล่นวะ อ๋อ เจ้า เอ๋ยกราบสวัสดีนะคะ เขียดผู้มีแก่แฮะแขกผู้มีเกียรติแฮะถูกแล้ว วันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Home Sweet Home Online อีกครั้งหนึ่งนะคะ เปิดแล้วเหรอ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้บอกมาแล้วนะคะว่าเกมปิดตัวลงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าที่เราเห็นว่าวันนี้เรามีเกมมาให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ย อันนี้เนี่ยจะเป็น Play Test นะคะ ซึ่งสร้างโดยแฟนคลับตัวยงของเกมนี้นะคะ ต้องมาดูกันนะคะว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะคะ ที่สำคัญคือทักษะใหม่ๆ skin ใหม่ๆ มีครบทั้งหมดเลย เห็นเลยนะว่าเลเวลเป็นหมื่นเลยนะคะ ก็คือตันไปเลย skin ทุกอย่างเนี่ยคือเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะ เหมือนตอนที่เราเติมไปเลยนะคะ บอกเลยว่าดิฉันก็เติมไปเป็นหมื่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเกมปิดตัวลงไปเลย ก็แอบเสียใจนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูกันที่ skin นะคะ บอกเลยว่าภาพรวม skin นะ ทุก skin เนี่ยคือมีครบหมดเลยอ่ะไปดู skin พี่เบลกันอ่า นี่โอ้โหนะคะ เจ้าส่งเจ้าสาวแม่ชงแม่ชี โอ้โห ญี่ปุ่งญี่ปุ่นคือมีครบเลยรวมถึงรวมถึงอ c เซสซอรี่ต่างๆด้วยนะคะ มงกุฎเอยอะไรเอยคือครบเลย อ่ะ ไหนดูซิมีตัวไหนอีกที่เราบอกว่าเล่นบ่อยๆ อ่ะ ส่วนของ Survivor นะคะ ก็ skin แน่นเช่นกันอย่าง skin ของพี่แป้งซีบิงนะคะ โอ้ my god นะคะ เยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนเสื้อผ้าหน้าผมนะคะชนผงชนเผ่า โอ้ยแกเสียดายน้องเกมไม่น่าปิดตัวเลยคือรู้สึกว่ามันสนุกมากจริงๆอ่ะทุกคน คือทางบริษัททำออกมาได้ดีมากๆนะคะ อยากจะให้แบบไปต่ออะไรอย่างเงี้ย ส่วน skin พี่เอกนะคะ คือเรียกได้ว่าอยากได้หลายอันมากๆ แต่ไม่มีโอกาสเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เงินเยอะมากเออเซ็กซี่ที่สุดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยแล้วกัน จริงๆอะคือบอกว่ายัยสองเนี่ยเป็น main ราตรีนะคะ คือราตรีนี่คือ my favorite นะคะ คือเป็นซึ่ง skin ที่ฉันอยากได้มากแต่ไม่ทันจริงๆ คือ skin นี้ค่ะทุกคนค่ะ Butterfly Night ค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ จะเป็น skin ที่มีความแบบเป็นตัวแม่นะคะ มีความเป็นแบบผีเสื้อนางพญาอ่าอันนี้เป็นตึก A นะคะ เป็นด่าน basic ของที่นี่เลยนะคะ ถ้าเรียกว่าเป็นด่านแรกเลยดีกว่า อ่าโอเค นี่นะ
มาก็เข้ามา
<laughs> แกไม่มีทางที่จะ มาหรอกนะคะ คือถึงฉันไม่ได้เล่นมานานแต่ฉันก็จำได้นะคะวิธีการเล่นมันเป็นแบบไหนนะ มาให้ดูซะดีๆแล้วกันนะคะ มานี่ค่ะ ไม่อยากดูฉันจำแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่มีวันแพ้คนอย่างมึงหรอกธิดา
<laughs> อีบิว มาก่อนนะคะ มาก่อนค่ะทุกคนค่ะ มาเลย <laughs> จะไปไหนละจ๊ะ ที่รัก ไม่อยากดูฉันรำแล้วสินะ <laughs>
ฟาดกันจังเลย
ฟาดกันจัง
ฟาด
ฟาดกันจังเลย
ไว้
ฟาดกันจังเลย
ตายซะให้หมด
ฝีมือเราตกอ่ะทุกคน จำวิธีการเล่นไม่ค่อยได้ ปาค่ะ มาค่ะ ฉันนี่ perk นี่ว่า กระทืบเครื่องแล้วมันเห็นออร่าปะเฮ้ยไม่เห็นเห็นเลยอ่ะ อืมนี่แน่นะคะ มาเลยนะคะ บอกก่อน ฉันไม่ปล่อยแกไว้อีกแล้วนะคะจ้าเอ๋ตัวเอง <laughs> จ้าเอ๋ตัวเอง น้ำมนต์ไหมน้ำมนต์ไหมไม่นะไม่ไหมยังไงอ้า คืออันนี้เราจะเล่นแบบแกล้งๆนิดนึงให้เขาได้เล่นเนาะเพราะว่ามัน อืมอืมอืมมา นี่ค่ะฉันมีกระทืบเครื่องเห็นออร่านะคะหนู ค่ะเรียกว่ากระทืบเครื่องเห็นออร่าค่ะหนู นี่น่ะ นี่น่ะนี่น่ะเฮ้ย
กูไม่มีวันแพ้คนอย่างมึงหรอกธิดา
ฉันนี่มันแพ้คนอย่างแกหรอกอิชิดา
เมื่อกี้ยังอยากดูกูรำอยู่เลย
ไปค่ะ เมื่อกี้ยังอยากดูฉันรำอยู่เลยนี่ เออ มา ปึ๊บ มาค่ะ ไป เรียบร้อยนะคะ แม่หนู จับอืมมานี่นะคะจับมาแล้วอ๊ะ อืม
ใครทำกูไม่ดี
เซอร์ไพรส์
ตายซะให้หมด
มานี่ค่ะ เซอร์ไพรส์ คิดถึงเนาะการเล่น โอ๊ย โดนเข้าให้แล้วค่ะทุกคนค่ะ
บอกแล้วว่ากูจะเอาให้สาสม
มาค่ะ จะเอาให้สาสมมานี่แน่ <laughs> เป็น perk ที่โกงมากนะคะดีแล้วที่เขาไม่เอาเข้ามานะคะทุกคนค่ะ เจอละเจอละ
ฉันรำสวยนะ
ออกมาดูฉันรำไหม <laughs> ใครปิดประตูตรงนี้นะ อยู่ข้างล่าง
ออกมาเล่นกันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
Hi มานี่ค่ะเฮ้ยพี่ต้อเหรอ ปึ๊บอืมมานี่ค่ะ ไปค่ะ สับสับสับนะคะอ่า เหมือนเคยนะคะ ตอนนี้จะแบบค่อนข้างไวนิดนึงแล้วกันนะทุกคนค่ะจะค่อนข้างไวเล็กน้อยนะคะ อยู่ไหนแล้วนะ ออกมาดูฉันรำหน่อยได้ไหมล่ะจ๊ะ เขาไปไหนแล้วล่ะ เราไม่ได้เอาตรวจจับระยะมานะคะทุกคนค่ะ สวยแล้วอ๋อ
ไม่อยากดูฉันรำแล้วเหรอ
อืมนะคะ นั่นยังไงสินะ มาเลยค่ะ Curse ของคามิโกะนะคะ ผมผีค่ะทุกคนค่ะ อืม มานี่ ฮึบ มานี่ค่ะ มิวมิว จบสิ้นซะนะ ฮะ มันยังไม่ตุยหรอคะ มันแข็ง มันแข็งแกร่งมากเลยทุกคน จะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ไม่มีทางรอดจากยัยสอง .official เออ สับ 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 คิดถึงเนาะ มันมากทุกคน เฮ้ย มันติดเยอะจังวะ
หวนตื่น
มันติดเยอะจังวะ
ฟาดกันจังเลย
เฮ้ย ฉันไม่ยอมให้แกไปหรอกนะ ฉันจะเก็บสิฉันจะรำให้ดู ฉันจะรำให้ดูค่ะดูสิ มานี่ <laughs> สับ สับ สับค่ะ นะคะ โอ้พระเจ้านะคะ คิดถึงมากนะคะ คิดถึงมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราจะเล่นเป็นผีเบลนะคะ สวยหรือตลก ทุกคนว่าไง สวยหรือตลกดูดิ อ่ะเราก็จะใช้เป็นนี่เลยนะคะ มงกุฎดอกส้มสีทองมาก โอ้ my god ปีก โอ้ my god เหรอ ถ้าพร้อมแล้วจึ้งกันเลยนะคะ ด่านนี้คือด่านอะไร ป่าโกงกลาง ป่าโกงกี สับนะคะ สับก่อนอันดับแรกคือสับให้หมด ใครมาเปิดโดนหมดบอกเลย มานะคะ มาปึง ไหนดูซิ ไม่ยอมมาเปิดแล้วคะ ฮ่า ฮ่าอันนี้คือเป็นเพลงเพลง Jingle Bell นะทุกคน ไปก่อนนะคะหนึ่งที เออ งำก่อน งำไป เอาให้ไว ต่อเนื่อง ต่อเนื่องนะคะ ต่อเนื่อง มาเลยนะคะ คุณจะทำอะไรฉัน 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 สับหนึ่งทีนะคะหนึ่งทีก่อนเลยนะคะหนึ่งที เออ แกคิดเหรอว่าแกจะไปไวกว่าฉันได้นะคะพี่ออฟแหม accessory ปังมากเลยนะ แหมแต่งตัวนานอย่างนี้คือ accessory ปังใช่ไหม มานี่เลยนะคะ คุณจะไปไหน แกเห็นมากระทาเซเลอร์มูนฉันไหมฮะ โอ๊ย หลายรอบแล้วนะพี่ออฟ มาเลยค่ะ ขอแล้วกันนะคะ ตานี้ขอแล้วกันนะ ครั้งนี้นี่แหละนะ ไม่ต้องจุกไปไหนแล้ว ไม่ต้องจุกไปไหนแล้วที่รักมานี่เลย โอ้ my goodness กินน้ำอีกแล้ว มึงกินน้ำกี่อันแล้วเนี่ยว้ายว้ายมีการ ว้ายเมื่อกี้มีความกระตุกเล็กน้อยนะคะ อ่ะมากันต่อนะคะ ต่อไปวิ่งทางยาวแบบนี้ก็สวยสิคะ สวยสิคะ สวยไปเลยนะคะ บอกก่อนเลยอ่ะมา ง่ำมา รีบไป รีบไป ให้ไวกว่านี้ มันหมัดเราแน่ มันหมัดเราแน่
ไปไกลเลยนะ
อืม นี่ไงล่ะคะ ฉันคำนวณหมดแล้ว อย่ามาดื้อกับนางฟ้าแม่หัวนะคะ ไปค่ะ เพิ่ม มาแล้ว มาแล้ว
ว้าว
เออฮึบอ้ายเจ็บ ฮึบมาค่ะฮึบ อืมมาค่ะสตันค่ะติดสตันแล้วค่ะไปค่ะ ง่ำนะ ยูริเธอไม่รอดแน่ เอ้ยเธอไม่รอดแน่เธอไม่รอดแน่อ้าย มันร้ายอะค่ะคุณแม่ มันไวๆมากเลยว้ายอีพี่ดอนนะคะสวยนะคะบอกเลยว่า สวยแน่ อืม และ พลังในกายลองลมลอยฟ้าลงมาสู่ นะคะ ฉันเกลียดความขยักมือทุกคนค่ะทำไมมันถึงขยักมือวะดูดิ มันตีไม่โดนเห็นปะมันต้องคลิกย้ำๆอ่ะเธอ มาค่ะหนู ไปค่ะหนูไปค่ะหนู รถมากค่ะน้องแรกอีกค่ะแรกอีกค่ะรถมากค่ะน้องเอาแล้วนะ ไปค่ะ อ้าวเรามาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย หลายโอ้ยไม่โดนหรอกนะคะฉันไม่โดนหรอกนะคะฉันไม่มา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 หมูมามามาหมูเด้งหมูเด้งเออ มาเลยค่ะน้องแรงอีกค่ะน้องแรงอีกค่ะน้อง แรงอีกค่ะน้อง แรงอีกค่ะน้อง โอ้ย อืมแรงอีกค่ะน้องแรงอีกค่ะน้อง กดไป มาเลยค่ะ มานะคะ มานี่ค่ะ สับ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 เออ มาเลยนะคะ Come on baby ไปนะคะต่อเนื่องนะคะไม่มีทางที่จะมาเร็วกว่าสาวรับพลังเวทมนต์อย่างท่านหรอกนะคะ คุณแม่เนี่ยเปิด โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ บาดเจ็บขั้นสุดโอ้ โหโหโหมาก โหมาก มันเจ็บนะ อยู่นี่ ฮะโอ้ มันเจ็บฉันบอกแล้ว เลยมาเลยมาเลยนะคะมาแล้วมาเลยอร่อยกัน อุ๊ย มัน มันไปไหนแล้วอะมันไปไหนแล้วอะโท อ๋อข้างบนสินะคะ อย่างนี้นี่เองสินะคะ คุณจะไปที่ใดคะเอ้ยอืม โซะนะคะโซะและ ลา ลา โอ๊ย ลงไปกราบแทบเท้าสัสๆแล้ว ฮ่า นะคะ
ผีน่ากลัวมากทุกคน
อุ้ยปีกกัน
เกมมันปิดไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเล่น Playtest นะคะ ก็สามารถที่จะกดลิงก์ใน description box ข้างล่างนี้เข้าไปใน Discord แล้วก็จอยเกมได้เลยนะคะ จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแจ้งเกิดยัยสองเลยก็ได้นะคะ จากคนที่แบบว่า stream คนดู ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คน ตอนนี้คนดูเป็นร้อย สองร้อย สามร้อย ไปถึง หนึ่งพัน สามพัน สี่พัน ก็เพราะว่าเกม Home Sweet Home Online เกมผีไทยเกมนี้นี่เองเลยค่ะ ก็รู้สึกเศร้านะคะ แต่ว่าชีวิตเราก็ต้อง move on นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามยัยสองด้วยแล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมอะไรนะคะ สนุกแน่นอนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของยัยสองด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ